สื่อปูด แม็ค อัลลิสเตอร์ หวังเร่งปิดดีลก็สวัสดีฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมช่อง PANFootball นะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆสามารถติดตามได้ที่ @METAVIP ได้เลยนะฮะ สื่อปูด แม็ค อัลลิสเตอร์หวังเร่งปิดดีลย้ายซบลิเวอร์พูลก่อนเปิดตลาดซัมเมอร์ เบน จาค็อบส์ผู้สื่อข่าวของสถานี CBS ออกมาเปิดเผยกับเว็บไซต์ว่าอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ กองกลางของไบรตันที่กำลังตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูล ทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกต้องการที่จะจัดการเรื่องการย้ายทีมให้เสร็จสิ้นแต่เนิ่นๆ เพื่อใช้เวลาในการปรับทีมกับสังกัดใหม่ได้อย่างเต็มที่ รายงานก่อนหน้านี้ของฟาบริซิโอ โรมาโนเผยว่าแข้งอาร์เจนไตน์ใกล้จะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของทีมหงส์แดงแล้วหลังจากที่การตกลงเรื่องค่าตัวของนักเตะระหว่างทั้งสองสโมสรเป็นไปด้วยดีโดยการย้ายทีมครั้งนี้จะมีมูลค่าประมาณ70ล้านปอนด์และเหลือเพียงการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัว อีกเล็กน้อยเท่านั้น จาค็อบ ได้ออกมาย้ำเรื่องนี้ว่า ทางแม็ค อัลลิสเตอร์ต้องการให้การย้ายทีมของเขาเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อจะได้มีเวลาในการปรับตัวกับสโมสรใหม่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นลิเวอร์พูลหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์คือเป้าหมายอันดับแรกของลิเวอร์พูล เห็นได้ชัดว่าพวกเขาพยายามผลักดัน ดีลนี้อย่างเต็มที่และการติดต่อกันค่อนข้างจะเป็นไปด้วยดี ในขณะเดียวกันแม็ค อัลลิสเตอร์ ก็ต้องการให้การย้ายทีมเสร็จสิ้นโดยเร็วหากเป็นไปได้เพื่อให้เขาได้เตรียมตัวในซีซั่นใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลในทุกๆด้าน เพราะทางไบรตัน กำลังจะต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแม้ว่าพวกเขา จะได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปก็ตามดังนั้นพวกเขาจึงต้องแน่ใจว่าการย้ายทีมจะเสร็จเรียบร้อย นักข่าวของ CBS กล่าวไว้ข้างต้นด้วยประมาณนี้ ใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆสามารถติดตามได้ที่ช่อง PANFootball เลยนะฮะหรือ @METAVIP สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ